ท่านผู้ชมครับที่นี่ม.อุบลพาท่านผู้ชมมาดูบรรยากาศยามเย็นนะครับและตอนนี้ผมอยู่ที่โรงอาหารกลางหนึ่งนะครับหรือว่า UBU Canteen นั่นเอง อยู่ข้างๆกับร้านสะดวกซื้อนะครับและก็วันนี้จะพามาดูสีสันพื้นที่เปิดให้บริการสำหรับ นักศึกษานะครับแล้วก็บุคลากรรวมไปถึงผู้ที่มา ชมพื้นที่มหาวิทยาลัยนะครับมีพื้นที่ ให้ทุกท่านได้ผ่อนคลายเห็นได้ว่าด้านล่างของโรงอาหารก็จะมีน้องๆนักศึกษานะครับมาอ่านหนังสือมา พูดคุยหรือว่าจะทานข้าวบรรยากาศสุดชิลทีเดียว นี่เลยนะครับร้าน กาแฟ และก็นมสดร้านพีชนะครับเป็นร้านของศิษย์เก่าม.อุบลเดี๋ยวจะไปพูดคุยครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ สวัสดีนัดหมายไว้พูดคุยก็คือ น้องออมนะครับ
ค่ะ
อ่าเป็นศิษย์เก่าม.อุบลเดี๋ยวทำความรู้จักกันก่อนก็แล้วกันแนะนำตัวกันหน่อยเชิญจ้ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพี่ออมนะคะศิษย์เก่าคณะเกษตรศาสตร์รุ่นสิบแปดสาขาสัตวศาสตร์ค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
รุ่นสิบแปดตอนนี้ก็น้องใหม่รุ่นที่สามสิบแปด
โอ้โห
กี่ปีแล้วครับออม
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบปีโอ้โหไม่ธรรมดานะครับและตอนนี้ออมก็คือนี่เลยใช่ไหมครับเป็น
ยี่สิบปีแล้ว
ร้าน พีชนะครับซึ่งก็เรียกว่าเป็นอาชีพเสริม
ใช่ค่ะ
อืม แต่ว่าตอนนี้
ปัจจุบัน
ออมทำอะไรที่ไหนครับ
เป็นนักวิชาการเกษตรค่ะ ที่สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่สี่อำเภอสว่างวีระวงศ์สังกัดกรมวิชาการเกษตรค่ะ
ครับ
ค่ะ
เรียกว่าก็เป็นงานในส่วนของราชการนะครับส่วนตรงนี้เป็น
ใช่ค่ะ
เป็นงานหลักไหมหรือว่าเป็นอาชีพเสริมกันแน่
โอ้เป็นอาชีพเสริมที่ดีมากค่ะที่มาก
เออใช่ไหมใช่ไหมครับแล้วทำทำร้านนมหรือว่าร้านกาแฟนี้ที่มอบนมานานแค่ไหนแล้ว
ค่ะ อ่าถ้าอีกสาขาหนึ่งก้าวเข้าปีที่เจ็ดแล้วค่ะปีที่เจ็ดแล้ว
ปีที่เจ็ด
ใช่ค่ะ
อ่า ทำไม มีความผูกพัน อ่ากับมออุบล อ่าหรือยังไงบ้างครับทำไมถึงได้
คือ
มาสนใจทำตรงนี้
คือบ้านคือพื้นเพเป็นคนอ่าที่วารินอยู่แล้วแล้วก็พอดีแฟนทำธุรกิจด้านน้ำ
อ่า อ๋อ
ก็เลยก็ก็เลย อยากเอามาลงที่มอก็เลยติดต่อเข้าที่สำนักทรัพย์สินเนาะแล้วก็มาเปิดร้านร้านที่นี่ค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งร้านนี้ก็เรียกได้ว่าน้องๆนักศึกษาให้ความสนใจเยอะทีเดียวราคานี้สามารถจับต้องได้
ใช่ค่ะขอบคุณมากๆใช่
นะครับร้านนี้มีอะไรบ้างแตกต่างกับจากร้าน
ร้าน
สาขา โรงอาหารกลางสองยังไงบ้างครับ
อ่าแตกต่างจากร้านกลมกล่อมตรงที่มีขนมปัง มีเบเกอรี่ที่แบบว่าทำใหม่
อืม
อย่างมีอ่าใช่ค่ะมีมีปาเต้ที่เด็กน้องๆชื่นชอบ
อ๋อนี่เลยใช่ไหม อ๋อ
จริงๆจริงๆมีอีกสาขาหนึ่งแต่ว่า อ่าที่ที่ฟู้ดเซนนะคะ
อืมอ๋อฟู้ดเซนก็มี
แต่ ใช่แต่พอดีว่าได้ได้หยุดไปเพราะว่า
หอใน อืม
เรื่องเรื่องปัญหาเรื่องสุขภาพของตัวเองเนี่ยค่ะก็เลยได้หยุดไปททีนี้เมนูที่น้องๆชอบมากเลยคือปาเต้
อ่าฮะ อ่า
ก็เลยยกยกเมนูนี้มาไว้ที่นี่ให้น้องๆค่ะ
โอ้ครับผม แล้วก็ในส่วนของ เครื่องดื่มนี่ก็
ค่ะราคาย่อมเยาเริ่มต้น
อ๋อเริ่มต้นอยู่ที่
สิบห้าบาทค่ะ
สิบห้าบาทนะครับ
สิบห้าบาท
อ่า ก็ อ่า
กาแฟสด
น้องๆทุก น้องๆทุกคนก็สามารถมาทานกันได้เปิดบริการช่วงไหนบ้างออม
อ่า จันทร์ถึงเสาร์เจ็ดโมงครึ่งถึงสองทุ่มครึ่งค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับ ส่วนหนึ่งก็คือ อ่า ด้านในนี้ใช่ไหมอ่าเออสวัสดีครับอันนี้คือพนักงาน
พนักงานพาร์ทไทม์ค่ะเป็นน้องนักศึกษาค่ะ
อ๋อนี่พาร์ทไทม์ อ๋อน้องอะไรครับ
น้องโชกุนค่ะ
โชกุนอยู่คณะ
นิติศาสตร์ค่ะ
อ๋อนิติศาสตร์นะครับ
ตรงข้ามกับโรงอาหารหนึ่งเลย
อ่าทำไมโชกุนมาได้มาทำพาร์ทไทม์
เอ่อตัดสินใจทำพาร์ทไทม์เพราะว่าอยากจะหารายได้เสริมค่ะเพื่อที่จะอ่ามาใช้
อืม
ในเรื่องของเอ่อชีวิตประจำวันของตัวเองเช่นซื้อข้าวเก็บเงินแล้วก็แบบว่า
อืม อืม
อยากออมเงินค่ะ
ครับดีไหมแบบนี้มีพื้นที่ให้เราทำงานพาร์ทไทม์
ดีมากค่ะเพราะว่าแบบเอ่อร้านนี้นะคะหนูเคยทำมาตั้งแต่ร้านกลมกล่อมแล้วค่ะซึ่งหนูก็เป็นอ่าตอนนั้นก็คือ
อืม
ที่เจ้าของร้านนะคะก็คือให้แบบว่าประกาศลงในกลุ่มตลาดกันเก่า
อ๋อ
เพื่อที่จะแบบว่าอ่าหาพนักงานเพิ่มค่ะหนูก็เลยเข้าไปทำ
ครับ อืม
ค่ะหนูทำตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ
กระทบการเรียนไหม
ไม่กระทบนะคะเพราะว่าอ่าพี่เจ้าของร้านแบ่งก็คือจะกำหนดเวลาให้เราเข้าไปทำงานให้
อ๋อ
อยู่ที่ว่าเราจะสมัครใจเข้าไปทำงานไหมนะคะ
อ่าแล้วโชกุนทำเมนูอะไรได้บ้างอ่ะ
เออหนูทำชาไทยชาเขียวกาแฟโบราณ
โอ้
เป็นค่ะแล้วก็ชานมไต้หวันเป็น
ดีจังเลย เดี๋ยวมีโอกาสจะมาแวะชิมนะ
ค่ะ
โอเคโชกุนดูแลสุขภาพด้วยนะครับเอ๊ะแล้ว แล้วออมมีนักศึกษาพาร์ทไทม์เยอะไหม
มีมีอยู่จำนวนหนึ่งเกือบสิบคนเลย
สิบคน
ก็จะเวียนเวียนเวลาเวลาลงพาร์ทไทม์เราก็จะมีกลุ่ม
อืม
แล้วก็แจ้งเวลาว่าใครว่างใครว่างน้องๆก็หนูว่างค่ะ
อืม
ผมว่างครับอะไรอย่างนี้น้องก็มา
อ๋อ ครับก็ถือว่าเป็นการ ช่วยเหลือนะครับน้องนักศึกษานะครับนอกจากจะมีทุนการศึกษาของมหาวิทยาลัยหรือว่าผู้ประกอบการให้แล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็ยังมีเป็นส่วนของการทำงานพาร์ทไทม์
ใช่ค่ะ
นะครับ พื้นที่ตรงนั่งนะครับที่ที่น้องๆสามารถที่จะนั่งทานนั่งดื่ม เครื่องดื่มต่างๆนี่เลยใช่ไหมครับอ่าอยู่ด้านล่างแล้วก็ด้านข้าง
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอีกชั้นสอง
เห็นบอกว่าทางร้านพีชนี้ได้ เพิ่มเติมพื้นที่ให้นักศึกษาได้ผ่อนคลายด้วย
ให้ ใช่
อยากชม
เชิญค่ะเชิญ
อ่าเฮ้ยตรงนี้สวยมาก
ค่ะตรงนี้เป็น อ่า พอดีเห็น เห็นน้องๆเขามีฝีมือจากตรงนู้นนะคะพี่เพิร์น
อ่าฮะ
ก็เลยติดต่อผ่านน้องลูกค้าว่าเอ้ยใครเป็นคนวาด
เออ
ช่วยมาวาดตรงนี้ให้พี่หน่อยอะค่ะ
อ๋อน้องๆคณะศิลปะประยุกต์ที่เขาเพ้นสีอยู่ด้านโน้นใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ก็เลยให้น้องมาช่วย
ช่วยวาดให้
ช่วยเพิ่มเติมความงดงาม
ความน่ารัก
โอ้ยดีมากเลยนะครับเดี๋ยวไปดูหน่อยพื้นที่ที่เราได้ได้ไม่ใช่ต่อเติม
<laughs> ขอบคุณมาก
ได้เพิ่มเติม
ใช่
นะครับนี่เลยครับท่านผู้ชมว้าว
หนู เห็นเห็นว่างๆอยู่ เห็นว่างๆอยู่ก็เลย อ่า ประสานอ่าสำนักทรัพย์สินว่าเออหนูขอหนูขอแต่งตรงนี้เพิ่มให้หน่อย
อืม
ให้ให้น้องๆได้มีที่นั่งจะดีกว่าทิ้งไว้ว่างๆค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมครับสวยงามมาก
ให้น้องๆคือซื้อของร้านไหนก็นั่งได้นะคะ นั่งได้แค่ช่วยกันรักษาความสะอาด
อ่ามีไฟ ส่องสว่างสวยงามถ่ายภาพ บรรยากาศยามเย็นได้เลยใช่ไหมครับ
สวย ใช่ค่ะ นั่งชิลนั่ง meeting กับเพื่อน
อ่า มีเสียงนกด้วยเสียงธรรมชาติเยอะเลย
ๆใช่ค่ะ
โอ้โห มีมีหมายถึงโต๊ะเก้าอี้สนามนี้ก็คือตั้งไว้ตลอดเลย
ตั้งไว้ตลอดค่ะ
อ่า
น้องๆสามารถนั่งได้ตลอด
โอ้โห ช่วงกลางวันนี้น่าจะไม่สะดวกนะ
ไม่สะดวกร้อนค่ะร้อนร้อน
เออร้อนร้อนแต่ว่าช่วงเย็นนี้นั่งได้ถึงกี่ทุ่ม
ได้ได้ตลอดเลยค่ะ
อ่า
แล้วก็แค่ให้น้องๆช่วยกันพับเก้าอี้นิดๆหน่อยๆ
อ๋อ
คนสุดท้ายก็พับตรงที่ตัวเองนั่งแค่นั้นนะคะพี่
แล้วไฟนี้ล่ะไฟนี้จะ
ดับเองค่ะเขาจะดับเองใช่
ออฟดับเองเป็นระบบโซลาร์เซลล์
ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเอามานี่หน่อยโอ้โห
ค่ะ
นี่เลยครับท่านผู้ชมมีปูหญ้าเทียม
อ่า
พื้นที่ตรงนั่ง บรรยากาศตรงนี้สวยนะ
สวยค่ะพี่สวย
อ่า เดี๋ยวออมยืนตรงนี้หน่อยครับ นี่เลยท่านผู้ชม น้องๆนักศึกษาก็สามารถมาถ่ายภาพตัวนี้สวยมาก ตัวนี้ถ่ายออกไปแล้วข้างหลังเป็นคณะนิติศาสตร์นะครับ
ใช่
แล้วก็มองเห็นบรรยากาศภาพมุมสูงนะ
ใช่
อ่าเดี๋ยวก็มีรถไฟฟ้าวิ่งผ่านใช่ไหม
ใช่
เออ โอ้โห แล้วออมถ้าพูดถึงบรรยากาศแบบนี้กับช่วงที่เราเรียนยี่สิบปีที่แล้วเป็นยังไงบ้างมีมี แตกต่างมากไหม
มากมากเลยค่ะ มาก
เออ
ที่เห็นชัดๆเซเว่นเซเว่นนะ
เออเซเว่นใช่ไหม
ค่ะ ตรง
โรงอาหารแต่ก่อนนี้ก็ก่อนปรับปรุงนี่ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ
เป็นซุ้ม ใช่ค่ะ จริงๆร้านหนูก็เป็นซุ้มนะคะ
อืม
แต่ว่าหนูอยากให้เป็นซุ้มแบบร่วมสมัยหน่อย ดูดู
อ๋อเป็นแบบ modern ขึ้นมา
ใช่ค่ะ แล้วทีนี้แบบเห็นน้องๆที่เรียนเนี่ยอ่าวิศวะก็เรียนเครียด
อ่า
นิติก็เรียนเครียดก็เลยให้นักออกแบบออกแบบซุ้มมาแบบ ให้ดูน่ารักน่ารักให้ดูผ่อนคลายเดินเข้ามาแล้วแบบโอ้
อืม
น่ารักจังเลย
ถือว่าคืนกำไรให้กับน้องๆ
ใช่
อืม
ค่ะ
ดีจังนะครับ
ราคาก็เบาๆ
อ่าแล้วก็มีเปิดช่องทางให้น้องๆได้มาทำพาร์ทไทม์ด้วย
สบายกระเป๋า ใช่ค่ะ
นะครับ ออมถ้าพูดถึงความภาคภูมิใจศิษย์เก่ามอบน อยากให้พูดถึงหน่อย
หนูนะคะ ก็อาจารย์ท่านอาจารย์ใส่ใจมาก ใส่ใจแบบดูแลลูกศิษย์ดีมากค่ะหนูอ่ะเรียนจบปุ๊บ
อืม
สอบได้เลย
อะ
สอบได้เลยหนู
ได้เลยทันทีเลย
หนูจบเดือนมีนาใช่ไหมคะแล้วก็ เขาเปิดอ่ากรมวิชาการเกษตรประกาศสอบ ประกาศสอบหนูก็ไปสอบกับเพื่อนๆรุ่นเดียวกันนะคะ
อืม ครับ
ก็ได้หลายคนนะคะได้หลายคน ซึ่งเป็นการสอบที่ส่วนกลางคือกรุงเทพมหานครค่ะ
อ่า
ก็ไป
และโชคดีเลยได้มาบรรจุที่นี่
ตำแหน่งว่างพอดีค่ะอาอ่าตำแหน่งมีตำแหน่งว่างที่
อ่า ครับ
อำนาจเจริญแต่ทีนี้พอดีผู้บริหารเห็นว่าเออบ้านอยู่อุบล
อืม ครับ
เขตใหญ่ก็คืออยู่ที่สวพสี่ที่ที่ทำงานหนูอะค่ะเขาเป็นคนจัดสรรคนลงเก้าจังหวัด
อ๋อ อ่า
ค่ะก็เลย ได้ลงที่อุบล
โอ้ยโชคดีเลยก็มีครอบครัวครอบครัวสร้างหลักปักฐานอยู่นี่เลย
ค่ะ โชคโชคดีมากๆค่ะ
นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ อ่า อยากฝากถึงน้องใหม่หน่อยนะครับหรือว่าน้องๆที่กำลังเรียนอยู่เพื่อสร้างแรงบันดาลใจหรือกำลังใจในการเรียนครับ
ค่ะถึงถึงเราจะเป็นมหาลัยใหม่แต่ว่ารุ่นพี่สร้าง เขาเรียกว่าผลงานไว้ดีมากก็มีแต่คำชมอะค่ะแล้วก็ คณะเกษตรเนาะไม่ว่ารุ่นที่ใกล้ๆกันก็จะเป็นรุ่นสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าอย่างเงี้ยก็หมุนเวียนกันอยู่ที่กรมวิชาการเกษตรกรมส่งเสริมอะไรอย่างเงี้ยได้ งานบริษัท ก็เป็นตำแหน่งที่แบบระดับ
อืม
ผู้บริหารแล้วตอนนี้ค่ะ
อ่า
ก็ตั้งใจเรียนค่ะเข้าหาอาจารย์เยอะๆเข้าเรียนให้สม่ำเสมอ ค่ะแค่นี้หนูก็จะมีอาชีพที่ดีทุกวันนี้เขาเปิดกว้างไม่ไม่จำกัดมหาลัยละมหาลัยเราสุดยอดแล้ว
ครับ แล้วก็นี่เป็นแบบอย่างที่ดีนะครับในเรื่องของการทำงานแล้วก็การ สร้างรายได้พิเศษหาอาชีพเสริมให้กับครอบครัวนะครับแล้วก็ยัง่แบ่งปันให้กับน้องๆนักศึกษาในการทำงานพาร์ทไทม์ด้วยนะครับหากว่ามีกิจกรรมดีๆหรือว่ามี
ใช ค่ะ จากคืนอะไร ใช่
กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับนักศึกษาจะขออนุญาตมาพูดคุยอีกครั้งหนึ่งนะ
ได้ค่ะ
วันนี้ขอบคุณน้องออมนะครับนี่คือศิษย์เก่าคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับเจ้าของ
ขอบคุณค่ะ
ร้านพีชอ่า ร้านเครื่องดื่ม
กลมกล่อม
อ่าแล้วก็กลมกล่อม
ค่ะ
นะครับก็แวะมาใช้บริการอ่าได้นะครับที่โรงอาหารกลางหนึ่งและสองนะครับแล้วก็ขึ้นมาอ่านหนังสือหรือว่ามาพูดคุยมาผ่อนคลายกันพื้นที่ตรงนี้ได้เปิดฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆไม่ซื้อก็ ไม่เป็นไรใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคน้องออมขอบคุณมากครับลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าขอพูดคุยหน่อยนะ
ค่ะได้ค่ะ
น้องอะไรครับ
น้องทิพย์ค่ะปีสามอยู่คณะนิติศาสตร์ค่ะ
นิติศาสตร์นะครับเห็นทิพย์มานั่งอยู่ตรงนี้นั่งทำอะไรครับพิเศษเลยตรงนี้
เออมานั่งรอเรียนค่ะ
อ๋อรอเรียน
ใช่
นึกว่านั่งดูคณะ เอ
<laughs>
อ
ก็ชมวิวบ้างค่ะรู้สึกว่ามันบรรยากาศดีค่ะ
อืม ดีไหมมีพื้นที่แบบนี้ให้พวกเราได้ผ่อนคลาย
ดีค่ะแบบว่ามันก็ทำให้แบบผ่อนคลายไม่เครียดจากการเรียนค่ะ
อ่า แล้วก็ อ่าทิพย์มาบ่อยไหมครับ
เออเพิ่งมาครั้งแรกค่ะเพราะว่ามันเพิ่งมีด้วย
อืม ก็สามารถมานั่ง
ใช่สามารถมานั่งได้ค่ะมานั่งพูดคุยหรือว่ามานั่งแบบมาทำงานก็ได้ค่ะ
อืมโอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ